ลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลกคาเอลเลโอเกมเมมรีนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาที่แฮร์รี่พอตเตอร์เมจิกอเวเกนกันอีกครั้งนึงครับผมมาลงกันต่อจากเมื่อวานนะครับผมอืมนโหัดนี่ฉันคิดไปเองเปล่าครับผมทำไมเราถึงมาเจอแต่เรื่องอย่างนี้กันนี่อะ อะไรล้นนะนั่นอะตกใจกับกระดูกงูครับผมครับผมแค่ตกตกใจกระดูกงูเฉยๆขอบใจที่ช่วยฉันจากงูท ok ี่ตายไปแล้วนะอ้าวมาจากไหนวะเนี่ย แล้วนี Mirror, ่บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะงูเหรองูมาจากไหนไหนไหนอยู่ไหนเอาฉันออกไปจากที่นี่ทีเอิ่มเจ้าฮัลใครเอาลูกมาทิ้งมาเนี่ยเอ่อครับผมชื่อของมันคือบาซโซนะครับผมได้ยินก็ได้จัก e uh, <excuse> า foul m u น k ปานว่าวนาาทีนท่ที่เหมาะแก่การแบบว่านะ mm hmm. มาสร้างชมรมลึกลับเพื่อทำอะไรลึกลับลึกลับมากนะเอประมาณนั้นอะ่ะอื What? <tiny> <tiny> no. I mean are you a friend of Lady Princess Paget Goggins? going to purge the world of lady portraits? You scout. you are going to <tiny> purge the world of Huh? We're not going to purge the world of anything. We've come to ask you about a map. map. <tiny> <That tiny> <tiny> <tiny> นั่นแหละสรุปเขาเรื่องครับผมเรามาถามไปม่นี่เกี่ยวกับแผนที่เนาะเอออ่าเป้าไอ้นี่บอกว่ามาผิดที่เออแล้วเราก็แบบว่ามีห้องลึกลับมากมายกี่ห้องกันเนี่ย ฮโร่เหรอก็คือไอไอไอแมปนี่แหละน่าจะอยู่ในเส้นทางลับเส้นทางหนึ่งครับผมแล้วมีฮโร่ก็เดยวที่รูปรูปที่สามครับผมเอาไปไหนละ Can you believe he preferred such a dreary place to the grand stairwell? Oh, I would very much like to return myself. Hung on high amongst Hogwarts. Oh. <coughs> I've read about that place. It's where Dumbledore's army first met, and a place we most certainly aren't allowed to enter. Full of the most disruptive. วกเราไม่สามารถไปได้ครับผมที่ดัมเบิลดกับใครก็ไม่รู้ผมผมฟังไม่ทันอ่านอ่านก็อ่านไม่ทันด้วยเออ <az> <t ide> เจอกันนะเออครับผมแล้วนี่บอกว่ามีอีกพวกนั้นมีเพื่อนอีกคนนึงมาด้วยแล้วเนี่ยไอ้นั่นอะ บอกเฮ้ยๆน่าทำอะไรวะเนี่ยเอออ่าฮะมันรับย่อซีคริตซ์เลยที่อิสโอเวอรก็คือนั่นแหละไองานลึกงานชุมนุมลึกลับของเราเนี่ยมันจบลงแค่นี้แล้วไปซะอ๋อโอเวอร์เฮียไม่ใช่ไปผิดก็คืองานลึกลับของไม่ใช่ดิชมรมของเรามาอยู่ทางนี้มาทางนี้เออเฮ้ย อะไรมันเรียกงูมาเนียวชัดเลยทำไมเสียงมันเบาแต่ว่าเสียงเอฟเฟกมันโคตรด,ดังเหโอโอ้ย โอ้โหแม่เจ้าเป็นปลาอฮ้โหนี่คุณแรงอะไรวะน้าอย่างแรงคุณแรงเลยแล้วทำไมมันเอาตัวแล้ตายะอสิเงี้ยอืมไม่ทันเอง เยี่ยมเลยอะไรวะจะชนะยังไงวะเนี่ยจะสู้มันยังไงวะทุกคนโอ้ออไม่ต้องามาเลยบ้ยยเาเอ้

หลบไม่ทันยัผมต้องเติมเลือดใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย I'm always fancying myself. All right, everyone, we're in this together now. Sorry, mate, I'm done for. Norwegian Bridgeback. Oh. oh, yeah. Man. สวยเลยฮะโอเยี่ยมเลยเอาเป็นปลาโอพอเลยอย่างนี้เดี๋ยวๆๆๆดเดยอมตายเลยอีาเนี่ย เอาไม่เอาไม่โอ้โหไม่ไม่คุ้มเลยโอ้เยี่ยมเปิดฉากมาก็อืมมกกน All right everyone we're in t h ้ยไม่เห็นไอ้บ้าเอ้ยเพิ่มเลือดไปเลยแล้วกันเนี <il S 2> ่ย <plein> เออลูกมันเฮ้ยคว่วจะล้มมันไดย้ยังไงยังไง hey. ยุดนอะเว้ยอ้าวไม่โดนกลับมา,าเลยมันทำลายรูปปั้นที่สวยงามบ้านงแล้วมันมีทางออกแค่ทางเดียวอ้าวเออมองอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ยเราทิ้งมันทิ้งมันเลยครับผม Hello children the h Se l o ไอหมอน n ่แ n e a l นเลยเนี่ยครับผมแล้วก็กลับมาตรงนี้เนาะเออแล้วไอ้นี่ก็โผล่มาบอกว่าเออพูดตามล่าสมบัติจะไม่หยุดอย่างเด็ดขาดผมว่าไอหมอนี่แหละอืมแล้ก็ถามหน้าว่าเออเห็นใครแปลกหน้าแถวนี้ไหม Of course I d i <เ><ะ>ก็คือดีแน่นอนว่าเห็นครับผมยิ่งคนเราต้องมีถ้าเกิดก็คือประมาณว่าต่อให้เขาไม่เห็นคู่หูเขาก็เห็นอนะต้องมีคู่หูแบบว่าช่วยมองเออประมาณนั้นอืถ้าเกิดมี ต้องมีแบบประมาณว่ามีคู่หูช่วยจำช่วยมองอะ่ะเออประมาณนั้น you your ories, young เราคนครับหมอ to <attend> to. เขาต้องมีเขามีอะไรต้องทำหลังจากนี้ What you think meant? ไอหมอนี่มันหมายความว่ายังไงกันนี่ไอเดต่มเขาแ่ีต้องีไหนกไี่นไกนนไหนี่นห่ไกนน่ มันแปลกมากนะไอ้หมอนี่โผล่มาทุกที่ที่เราที่เราไปเลยอืมอืมอา้าวพานี่มาด้วยแหรอเนี่ยก็คือครับผมเราก็คิดกันครับผมว่าเออทำไมกันนะไอ้หมอนี่มันตามมาเพื่อ เพื่อไอ้ตรวจเราหรือเปล่าหรือว่าตากำลังตามหาในสิ่งเดียวกันกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ get the Let's wall. you on เออเอาอันน uh, ี้ไปใส่บนผนังรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็หวังว่าจะคอโชคดีกับการประชนภัยของพวกนายนะอืมนั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดเจอเฮโรดก็ฝากความคิดถึงไปด้วยอืม That's it then. Two down, one more to go. ครับผมเหลือคนสุดท้ายแล้ว In Hogsmead at the Hogshead Inn. Hogsmead เหรอ Where we're sure to get into who knows what kind of trouble. <'ll> ครับผม x เอ้าเราต้องไป Hogsmead e ว่ะแล้วแบบว่าการที่จะไป Hogsmead e นี่แบบว่าคงเจอปัญหาเยอะแน่นอนอืมแล้วก็แน่นอนครับผม เออน้องเขาบอกว่าจะเย็น,น,นามาเราไม่เป็น,ปนไรกมันก็แค่เป็นแค่ร้านร้านนึงอ่ะไปที่นั่นมันมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นได้เออมีเรื่องเกิดขึ้นแน่นอนเห็นเห็นเลยอืมโอ้เยี่ยม ปีสองอม,มันมีถึงปีไหนก็ไม่รู้นะเนี่ยผมไม่ผมอยากรู้เหมือนกันไอวี่โอ้คือเรามาหาเรามาทักไอวี่ครับผมไอวี่บอกเออขอโทษด้วยนะฉันง่วงนอนมากเลยอเออเธอเธอดูเหนืหน่อยมากนะเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมไปท่องเที่ยวกลางคืนแล้วไงฮึ Oh, I'm l like that. ไม,ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก t seem to get a good night's sleep. แค่นอนไม่หลับเฉยๆ If you're having trouble falling asleep, Madam Pomfrey might have something that could help. ไ,มไม่ไปหามาดามพอมฟี่ล่ะมาดามพอมฟี่เป็น,เป,นเป็นพยาบาลใช่มั้เออ Oh, I fall asleep just fine. That's the problem. As soon as I close my eyes, I start dreaming. Horrible nightmares actually. Oh, And they're all happening <so S 1> right here at Hogwarts. หลับเธอไม่มีปัญหาเรื่องการนอนครับผมแต่มีปัญหาเพราะว่า เจอฝันร้ายเยอะแยะเลยก็คือมีฝันร้ายเกิดขึ้นที่นี่แหละเต็มไปหมดเลยทั่วทุกที่เอ้าก็คือแบบว่าคือฝันร้ายมันมาหลอกหลอนอะพอไปถึงที่นู่นที่นั่นก็แบบคิดว่าฝันร้ายมันเป็นจริงแล้วเราก็บอกว่าเออก็แค่ไม่คุ้นกับที่นี่ยังไม่คุ้นแต่ที่เท่านั้นเออ you all right let's see the first dream was about spiders โอ้เราเราจะมาช่วยแก้ไขปัญหาฝันร้ายให้น้องเค้าครับผมฝันร้ายครั้งอันแรกเกี่ยวกับแมงมุมแล้วเราต้องสู้กับแมงมุมในฝัน,นร้ายของน้อง Countless spiders crawled out from under my bed and onto my face I tried to scream but อ๋อฝันร้ายแรกคือแมงมุมโผล่ม,มาแล้วก็ วิ่งขึ้นมาบนตัวน้องครับผมเต็มไปหมดเลยคือเป็นใครก็สยดสยองทั้งนั้นล้วอาโห ฝันร้ายที่สองคือเกี่ยวกับผู้คุมวิญญาณเว,ว้ดดยก็ยคือเธอบอกอยู่บนทางเ <ผม S 1> ดินที่ยาวนานมากแ,แล้วแล้วก็มันไล่ตามเธอมาแต่โครอโดนี่มันนี่มันปา่านี่มันปา่าตรงห้ามไม่ใช่หรือแปลผิดปะเนี่ยผมผมว่าน่าจะแปลผิด,ม,ดมันบอกว่าโครอโดก็คือทางเดิอนอะ dream In last was the ออ n ไปดูอี in the นึ่งตอนแที่สามเธอบอกเธอเดินอยู่คนเดียวในในสามแล้วก็มีมังกรโผล่มา ก็คือมันพ่นมันพ่นไฟใส่เธออ่สาบให้หายไปจบเลยอืมอืมก ครับผมทุกคนสําหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่น,นี้ก่อนแล้วกันเนอะเออเราวไปค่อเจอกอันครับผมสําหรับวันนี้สวัสดีครับ